อืมถามไอก่อนนะถ้าสำหรับคนเป็นแม่นะคะบอกเลยว่าสามหน้ากระดาษก็เล่าไม่หมดสำหรับไอแล้วตั้งแต่เขาเกิดมาก็จะเลี้ยงเขาดีพอไหมอยากจะให้เขาอะเติบโตมาในครอบครัวที่มีคุณภาพซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แบบพ่อแม่อย่างเราอะต้องค่อยๆทำไปในทุกวันเนาะตั้งแต่มีลูกก็เลยรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับการวางคุณภาพชีวิตวางแผนชีวิตเนี่ยสำคัญเป็นเท่าตัวเลยเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวคนเดียวอีกแล้วค่ะ
พอมีลูกแล้วชีวิตก็เปลี่ยนครับผมจากเมื่อก่อนนี่ใช้ชีวิตเสี่ยงมาตลอดนะครับพอเห็นหน้าเขาแล้วเนี่ยผมก็เสี่ยงไม่ได้ละเป็นห่วงครับผมห่วงเรื่องการดูแลลูกครับถ้าวันหนึ่งผมไม่อยู่อายก็ต้องอยู่ดูแลลูกได้ครับผม
เรามีลูกสองคนค่ะ
คนโตล็อกกี้ครับห้าขวบคนเล็กพินดาครับสองขวบ
โอ้โห ยากอะ <laughs> ถ้าสำหรับอายเหรออยากให้ติดตัวไปก็คือความสัมพันธ์ที่แข็งแรงของการเป็นครอบครัวนะคะเพราะว่าสายสัมพันธ์น่ะถ้าเราให้เขาไว้แล้วในรูปแบบของพ่อแม่มันจะรู้สึกว่าติดตัวลูกไปตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การที่พ่อแม่มีอยู่จริงในช่วงที่วัยเขากำลังเติบโตความรักจากพ่อและแม่เนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ติดตัวลูกไปตลอดแม้ว่าเราจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะแต่ไอความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นเนี่ยมันจะอยู่กับเขาไปได้จริงๆ
ถ้าผมให้ได้ก็อยากให้ความมั่นคงกับลูกครับผมก็คือจุด safe zone ครับผมก็พยายามเตรียมไว้ให้เชื่อว่าเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับอนาคตของลูกครับ เตรียมครับ
เตรียมค่ะกลัวสุด
กลัวเลยแหละ
อันนี้เตรียมไว้ทีละขั้นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำประกันสุขภาพของทุกคนในบ้านต้องการที่จะอุดรอยรั่วแรกที่คิดซะว่าก้อนนี้เป็นก้อนที่รู้ย่อสำหรับประกันการเจ็บป่วยสุขภาพ
ก็มีแบ่งไปลงทุนกับประกันชีวิตนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งปุ๊บปั๊บไปก็ยังมีเงินให้ลูกสองคนไปใช้ในอนาคตครับผม
อีกอย่างถ้าเราแก่ตัวไปอ่ะก็อยากแบ่งเงินก้อนนี้ไว้เป็นมรดกให้เขาค่ะเพราะว่าเราก็เริ่มแผนความมั่นคงที่จะส่งต่อให้กับลูกสองคนแล้วด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็สร้างบ้านใหม่แล้วครับเพื่อรองรับลูกๆนะครับให้มีพื้นที่ที่แบบกว้างขึ้นค่อยๆวางเงินเกษียณให้ตัวเองเหมือนกันจะได้ไม่เป็นภาระลูกครับผมก็มีทำประกันพอสมควรเหมือนกันมีหลายแผนอยู่เลยครับผม
แต่ก็เราไม่ชัวร์นะคะว่ามันพอกับชีวิตพวกเราแล้วหรือยังหรือว่ามันดีพอที่จะแบบ
ดูแลคนข้างหลังไหม
เมื่อก่อนและตอนนี้ <laughs> อายไม่ชอบการถูกขายประกันมากๆค่ะจะชอบบ่นแต่พอเรามีครอบครัวแล้วอะเรารู้สึกว่าเราเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องของการวางแผนการเงินการอุดรอยรั่วการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นชีวิตสุขภาพแล้วก็พยายามที่จะไปมองพอยต์จุดว่าตัวไหนที่มันตอบโจทย์กับชีวิตเราพอสนใจอะอายก็พยายามจะไปคุยนะแต่ว่าก็จะคุยเลือกคนที่รู้จักและที่สำคัญอะต้องเป็นคนที่เราถามแล้วมันไม่อึดอัดเพราะว่าเวลาเราอายถามครั้งหนึ่งจะบอกกับพี่จักรว่าพี่จักรเราจะต้องเทียบ
เก่ง ใช่
ใช่ไหมเทียบหนึ่ง สอง สามเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะไอก็เจอตัวช่วยค่ะในการที่จะค้นหาประกันชีวิตที่พอดีแล้วก็ตอบโจทย์กับรูปแบบของการใช้ชีวิตของพ่อแม่อย่างเราแล้วค่ะ ttb เขาร่วมมือกับ Prudential ประกันชีวิตค่ะพัฒนาเครื่องมือที่เรียกว่า ttb smartprotect เข้าเว็บนี้แล้วนะเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆผู้ช่วยเราเลยค่ะช่วยเราเช็คความพอดีว่าภาระของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะชอบมากเพราะว่าเข้าไปทำแล้วใช้งานสะดวกง่ายๆใช้เวลาเพียงห้านาทีค่ะแล้วเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าเราอ่ะมีประกันที่เตรียมไว้อ่ะพอดีแล้วหรือยัง
หรือว่าชอบอะไรนะครับจะได้ไปเลือกให้เหมาะสมครับ
ถ้าใครอยากรู้วิธีการเข้าไปประเมินแบบไอนะคะเดี๋ยวทำไปพร้อมกับไอเลยค่ะเราสามารถคลิกลิงก์นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ไอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ก็ได้นะคะเราสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยพอเราถึงหน้านี้นะคะเราก็จะกรอกชื่ออายุแล้วก็เพศของเราลงไปค่ะ รายจ่ายต่อเดือน เงินออมหรือว่าเงินลงทุนที่เรามีเตรียมไว้ที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะภาระหนี้สินปัจจุบันจะบอกคร่าวๆก็ได้ว่าเราต้องมีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าจ่ายอะไรไหม รักษาสุขภาพพ่วงเงินทุนประกันก็คือเรามีประกันเนี่ยอยู่เท่าไหร่ต่อมาก็จะเป็นเรื่องความคุ้มครองโรคร้ายวงเงินเท่าไหร่ประกันมีเงินคืนหลังเกษียณอันนี้ใครทำไว้ไหมอย่างของอายอย่างนี้ก็มีนะคะ อายุที่ต้องการเกษียณต้องการใช้เงินหลังเกษียณกี่ปีอันนี้เราก็ประมาณคร่าวๆก็ได้ค่ะว่าอยากจะมีเงินไว้หลังเกษียณสักเท่าไหร่เงินก้อนที่อยากให้ครอบครัวอันนี้ถ้าสมมติว่าเราเสียชีวิตหรืออะไรก็ตามเราอยากจะมีเงินก้อนเก็บไปให้ลูกๆเท่าไหร่เราประมาณไว้ได้นะคะส่วนต่อมาก็จะเป็นเงินประกันที่ได้รับกรณีเสียชีวิตเราสามารถที่จะประมาณไว้ก็ได้ค่ะว่าเราอะต้องการให้เขาเท่าไหร่ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกันและทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราประเมินไปค่ะขึ้นเป็นกราฟกลมๆแบบนี้นะคะแบ่งเป็นสามส่วนเลยก็คือส่วนรักษาสุขภาพออมเกษียณแล้วก็ดูแลคนข้างหลังค่ะเราสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามหัวข้อได้เลยนะคะเขาจะมีแนะนำให้เราถ้าจุดไหนเราพอดีแล้วเนี่ยอย่างเช่นไอเนี่ยประกันสุขภาพมีเยอะแล้วเพราะไอเนี่ยวงเงินสูงถึงสิบล้านเขาก็จะขึ้นเลยว่าของไออ่ะเพียงพอยินดีด้วยคุณมีความคุ้มครองหมวดนี้พอดีแล้วเราก็กดดูหมวดอื่นได้เลยค่ะอย่างไอสนใจหมวดดูแลคนข้างหลังเพราะว่ามีลูกให้ห่วง ttbsmartprotect จะบอกเลยว่าตอนนี้อยู่เลเวลไหนยังขาดเท่าไหร่แล้วไอก็กดดูตรงที่ไอขาดได้เลยสามารถอ่านข้อมูลประกันเบื้องต้นได้เพราะเขาจะแนะนำประกันจาก Prudential ประกันชีวิตที่เหมาะสมให้กับเราสามารถเช็คได้เลยนะคะว่ามีตัวไหนถึงจะพอดีแล้วไอสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากรายละเอียดที่เขาขึ้นในเว็บไซต์ไอสามารถที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้นะคะโดยกรอกข้อมูลแล้วเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญเขาจะติดต่อโทรมาคุยกับเราเลยตามจุดที่เราสนใจแบบไม่ต้องอึดอัดค่ะเราว่าประกันชีวิตที่พอดีกับชีวิตเราอะสำคัญมากๆเลยนะ
คือเพียงพอไม่ขาดไม่เกิน
เพราะว่าช่วยเพิ่มความสบายใจแล้วก็อุ่นใจขึ้นไอว่ามัน save ความกังวลของเราไปได้เยอะค่ะอย่างน้อยก็อยากหมดห่วงไปในหลายๆเรื่องในชีวิตครอบครัวนะคะบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่แบบเราไม่ได้ plan ไว้ มันก็อาจจะเกิดขึ้น ยิ่งเรื่องสำคัญในเรื่องของการเรียนของลูก อย่างน้อยๆ ลูกต้องจบปตรีอ่ะ
ใช่ครับอย่างน้อยๆก็เป็นพื้นฐาน
อืม ที่จะมีติดตัวเขาไปว่าจบการศึกษาเท่านี้มีการศึกษาเขาก็สามารถที่จะไปต่อชีวิตเขาได้เนาะพอปีสองปีที่ผ่านมาเนี้ย เรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสใกล้ชิดกับความเสี่ยงเยอะขึ้นเนาะ
มันกระทบกันทุกคนนะครับ
ใช่ อะไรที่เราคิดว่าไม่เสี่ยงตอนนี้กลับเสี่ยงแล้ว พอมันเกิดความรู้สึกแบบนี้เราก็เลยต้องกลับหันมามองแผนการคุ้มครองชีวิตเรา
ของเราใหม่
ใช่ไหมมองใหม่หันมารีเช็คอีกทีนึงว่ามันพอกับครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราไหมถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรแบบปึบปับขึ้นมา
ใช่
ลูกเรายังจะอยู่ได้ แล้วก็ยังจะมีชีวิตทางการเงินน่ะที่เพียงพอแล้วก็ดูแลเขาได้จริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลองทำสำรวจแบบเรานะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ช่วงนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่เข้าใช้งาน ttb smartprotect นะคะ เพียงกดแชร์ผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ ลงใน Facebook ส่วนตัวเปิดตั้งค่าสาธารณะ พร้อมกับติด แฮชแท็ก ttb ประกันที่พอดีกับชีวิต ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลประกันชีวิตความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาทนาน สิบ ปี รับประกันชีวิตโดย พรูเด็นเชียล ประกันชีวิตค่ะ แล้วยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ